วันนี้ผมก็คัดมาให้เน้นๆเลยนะครับ กับ 4 อันดับมือถือที่เน้นความทนทานแบบขั้นสุดจริงๆ ทั้งกันตกกันกระแทกแล้วก็เป็นมือถือกันน้ำในราคาประหยัด ถ้ามีงบไม่เกิน 5,000 บาท แล้วก็เน้นความอึดถึกทน ต้องบอกว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลย พบกับตัวแรกหรืออันดับที่ 4 ที่ผมคัดมานะครับก็คือ Honor X7c อาจจะไม่ใช่มือถือกันน้ำแบบขั้นสุดจริงๆ เหมือนตัวอื่น แต่ก็ทนละอองน้ำได้ในระดับ IP64 แต่จุดสำคัญก็คือเขามีความทนมือทนเท้าหรือว่าการตกการกระแทกได้ดีมากๆเลย ความทนทานของเขาผ่านมาตรฐานระดับ SGS 5 ดาว ปัจจุบันเราจะได้ตัว RAM 8 ความจำเยอะถึง 256 กิก และเพิ่ม Micro SD card ได้ในราคาแค่ 4,900 บาท สเปคในเบื้องต้นก็คือ มากับหน้าจอ TFT ขนาด 6.77 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus ได้ refresh rate 120 Hz มากับ Android 14 และน่าจะอัปเดตได้จนถึง Android 16 ในส่วน CPU จะเป็น Snapdragon 685 อาจจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ยังใช้งานทั่วไปได้ดี ส่วนการเล่นเกมอาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ถ้าเป็นเกมระดับกลางอย่างพวก Free Fire หรือว่า ROV ก็ปรับกลางๆ หรือปรับต่ำพอเล่นได้เหมือนกัน เขามีกล้องหลังมาให้ 2 ตัว โดยกล้องตัวหลักจะมีความละเอียดสูงถึง 108 ล้าน และตัวที่ 2 เป็นกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz ได้ลำโพง 2 ตัว และแบตเขาจะให้มา 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จไว 35 วัตต์ ถ้าชอบมือถือ Honor หรือชอบมือถือ Huawei แต่ติดตรงที่ Huawei ไม่มี Google Mobile Service อยากได้ตัวที่มีความเป็นกลิ่นอายของ Huawei แต่เน้นที่แบตอึดทนมือทนเท้ามากๆ ฟีเจอร์ค่อนข้างครบ ความจำเยอะลำโพง 2 ตัว และเน้นใช้งานทั่วไปกับเล่นเกมกราฟิกกลางๆ เป็นบางเวลา ก็ไปจัดรุ่นนี้แบบไม่ต้องลังเลได้เลย อันดับที่ 3 นะครับจะเป็น vivo Y21D ก็เป็นมือถือสายอึดถึกทนและราคาประหยัดของจริงเลย เพราะได้มาตรฐานกันน้ำสูงถึง IP68 แล้วก็ IP69 เหมือนกับตัวท็อป แถมยังมีความทนทานกันตกกันกระแทกในระดับเกรดทหารหรือที่เรียกกันว่า Military Grade ปัจจุบันตัวแรม 4 ความจำ 128 ก็คือตัวเริ่มต้น แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้จะขายในราคา 4,000 บาท ส่วนตัวท็อปสุดอย่างแรม 6 ความจำ 256 กิก ก็จะมีราคาประมาณ 5,400 บาท จุดเด่นในส่วนอื่นก็คือได้หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.88 นิ้ว ความละเอียด HD Plus ได้ refresh rate 90 Hz แล้วก็ Android 15 ในด้านการทำงานก็มาพร้อมกับ CPU ตัวเริ่มต้นมาก ๆ อย่าง Unisoc T7225 อาจจะไม่ได้แรงมาก ไม่ได้ลื่นไหลแบบสปื๊ดกืดกราดเหมือนกับมือถือสายเกม แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานทั่ว ๆ ไปในชีวิตประจำวัน และไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมเลย โดยเขาจะมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน และตัว 2 เป็นกล้อง QVGA ส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีลำโพง 2 ตัว แล้วก็ได้แบตเยอะถึง 6,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วถึง 44 วัตต์ ถ้าชอบมือถือ vivo หรืออยากได้มือถือสายอึดถึกทน อยากได้มือถือกันน้ำกันตกที่แบตทนชาร์จไวและราคาถูก แต่เน้นใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน เกมกราฟิกกลางๆ เอาแค่พอถูไถได้เล่นแบบแก้เบื่อ ไม่ได้จริงจังมากก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เหมือนกัน อันดับที่ 2 ของเรานะครับจะเป็น Realme C75X ก็เป็นมือถือสายอึดถึกทนที่ราคาประหยัดและที่สำคัญก็คือดีไซน์มันถูกใจผมมากๆเลย ปัจจุบันเราจะได้ตัวแรม 6 ความจำ 128 กิก แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้ในราคา 4,599 บาท แต่บางร้านก็ขายแค่ 4,050 บาท ราคานี้เราจะได้มาตรฐานกันน้ำระดับ IP68 และ IP69 แถมยังมีความทนทานในระดับเกรดทหารเลย สเปคในส่วนอื่นของเขาก็คือหน้าจอ IPS LCD 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus แต่ได้ refresh rate 120 Hz มากับ Android 15 และในด้าน CPU จะเป็น MediaTek Helio G81 Ultra อาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับงบ 4-5,000 บาท ไม่ใช่มือถือสายเกม แต่ก็มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และเกมทั่วไปอย่างพวก Free Fire หรือว่า ROV ก็ปรับต่ำๆหรือปรับกลางๆ พอแก้ขัดได้เหมือนกัน เขาจะมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัว กล้องตัวหลักจะมีความละเอียด 50 ล้าน และตัวที่ 2 เป็นกล้อง AI ส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz ลำโพงได้มาตัวเดียว และได้แบต 5,600 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วถึง 45 วัตต์ ถ้าอยากได้มือถือสายอึด ถึกทนที่ดีไซน์สวยๆ จอลื่นๆ สเปคคุ้มๆ แบตค่อนข้างทนและราคาดีมากๆ ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเทียบกับอันดับที่ 3 อย่าง vivo Y21D ในราคา 4,000 บาทเท่ากัน ตัว Realme C75X จะได้แรมเยอะกว่า จอลื่นกว่า CPU ดีกว่า ใช้งานลื่นกว่านิดหน่อย และสุดท้ายก็คือผมชอบดีไซน์ของ Realme C75X มากกว่า ส่วนเจ้า vivo Y21D เขาก็จะได้เปรียบที่แบตทนกว่า ลำโพงดังกว่า และก็เป็นแบรนด์ vivo สำหรับอันดับที่ 1 ของเรานะครับ ก็จะเป็น Oppo A5 Pro 4G ก็เป็นมือถือสายอึดถึกทนราคาดีอีก 1 ตัวเลือกของแบรนด์ดัง ในปัจจุบันเราจะได้ตัวแรม 8 ความจำ 128 แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้ ในราคา 4,680 บาท ส่วนตัว 256 กิกก็จะมีราคาประมาณ 5,800 บาท ระดับความทนทานของเขาก็คือกันน้ำได้ในระดับ IP68 และก็ IP69 รองรับมาตรฐานความทนทานในระดับ Military Grade หรือที่เรียกกันว่าเกรดทหารนั่นเอง สเปคในด้านอื่นๆ เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus ได้ refresh rate 90 Hz แล้วก็มากับ Android 15 ในด้านขุมพลัง ตัวนี้จะเป็น Snapdragon 6s Gen 1 อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมาย เพราะว่าไม่ใช่มือถือสายเกม ความลื่นไหลและประสิทธิภาพโดยรวม ก็จะเพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน ดูหนังฟังเพลง เล่นโซเชียลต่างๆ ส่วนการเล่นเกม ถ้าเซียนอยากจะเล่นจริงๆ เกมระดับกลางๆ อย่างพวก Free Fire หรือว่า ROV ก็พอเล่นแก้เบื่อได้อยู่เหมือนกัน มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องโมโน 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz ได้ลำโพงมา 2 ตัว แล้วก็แบต 5,800 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ถ้าเทียบกับอันดับที่ 2 อย่าง Realme C75X เจ้าตัว Realme C75X จะได้เปรียบที่ราคาเขาถูกกว่า ได้จอลื่นกว่า แถมยังกันน้ำกันตกและก็ทนทานเหมือนกัน ส่วนตัว Oppo A5 Pro 4G ตัวนี้ก็จะได้เปรียบที่ลำโพงดังกว่าเสียงดีกว่า แบตเยอะกว่ากันเล็กน้อย ได้ CPU ที่มีประสิทธิภาพดีกว่านิดหน่อย แต่ก็มีความเสถียรมากกว่า และสุดท้ายนะครับก็คือคุณภาพกล้องทั้งการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายเซลฟี่ค่อนข้างดีกว่า C75X แบบชัดเจน ถ้าชอบ Oppo อยากได้สเปคคุ้มทนทานกันน้ำราคาถูก และเน้นใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงถ่ายภาพในชีวิตประจำวัน ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สุดท้ายจะชอบหรือว่าสนใจรุ่นไหน ก็ไปหาดูได้ตามห้างหรือศูนย์ใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ราคาใกล้เคียงกับที่เอามาแนะนำก็สั่งผ่าน Product Tag ที่ผมติดไว้ให้ หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ก่อนจบคลิปก็ฝากช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ